คำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไหวหวั่น คำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคยอ่อนออดคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราต้องห่างกันแสนไกล สูดลมหายใจกล่อมหัวใจปรับขวัญให้คืนกลับมาใครหนอใครทำพรากพาขวัญไปอยู่ที่ใดอยากมีกันเหมือนดังวันก่อน คำรักชวนใจอ่อน เพ้อรำพันครวญครางเรียกหาเธอ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาใหญ่น้อลองลอยหลุดไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจใหญ่ถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอมาแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมา
สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
คงหายใจมีหัวใจแต่เหมือนจะไม่ว่างเปล่าสุดแสนไกลปลายแสงดาวหวังว่าเธอได้ยินอุ่นไอความรักในวันเก่า
ภาพชัดเสียงชัดอยู่เนาะ
ยังย้อนเป็นดังเงา เฝ้ารอวันเธอกลับมาสักที ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมา
รถสวยขอบคุณค่ะ ภาพชัดเสียงชัดใช่ไหมคะพี่วรากร
อยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจยังถึงไม่คืนกลับมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราไลฟ์สดอยู่ที่สมเด็จง่วนเชียงนะคะ สาขาสามแยกโนนหันนะคะ ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดกับโปรโมชั่นนะคะ ออกรถ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ อ๋อ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาไลฟ์สดกับโปรโมชั่นโปร ห้า ดี นะคะ โปร ห้า ดี นะคะ ต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สุรินทร์ชัดเจน คุณอภิชาติขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เรามาโปรโมชั่น ห้า ดี นะคะ ห้า ดี ดียังไงนะคะ ดีนะคะ ห้า ดี ดีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาให้พี่ตุ๋มเล่ารายละเอียดให้ฟังเนาะ วันนี้นะคะเรามา โชว์รถกันสามคันนะคะ โชว์รถสวยๆกันถึงสามคันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครอยากได้คันไหนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ รอชมนะคะ วันนี้เนาะ เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่อง YouTube สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันของเรานะคะ พี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคนะคะ กดไลค์กดแชร์กันหรือยังนะคะ กดไลค์กดแชร์กันหรือยังเนาะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตกดแชร์สักครู่นะคะ อากาศที่ไหนเป็นยังไงบ้างนะคะ พูดคุยกันได้นะคะวันนี้ วันนี้เรามีโปรสุดพิเศษนะคะ โปร ห้า ดี นะคะ ห้า ดี ดียังไงนะคะ รถสวยมากนะคะ ที่เราเอามาโชว์วันนี้เนาะ คุณออสฝากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆของสมเด็จง่วนเชียงทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับสมเด็จง่วนเชียงค่ะ สาขาสามแยกโนนหันนะคะ ผู้จัดการตุ๋นอยู่ที่ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ กับโปรโมชั่นล่าสุดเลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนแห่งความรักนะคะ โปรโมชั่น ห้า ดี นะคะ สมเด็จง่วนเชียงร่วมกับธนาคารชั้นนำนะคะ ธนาคารกรุงศรีทั่วประเทศออกรถทุกคันดาวเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ โปรโมชั่น ห้า ดี ดียังไงบ้าง ดีที่หนึ่งค่ะ รถทุกคันนะคะ ทางห้างดาวให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของเงินดาวดาวให้ทุกคันแล้วนะคะ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ดีข้อที่สองนะคะ รถทุกคันนะคะ ทางห้างนะคะ ร่วมกับธนาคารกรุงศรีรับประกันเครื่องยนต์นะคะ เกียร์ เฟืองท้าย ระบบไฟ แล้วก็หัวฉีด รวมทั้งหมด สิบสาม รายการนะคะ สามารถเข้าซ่อมตามศูนย์บริการยี่ห้อนั้นๆนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง โตโยต้าก็ซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ดีข้อที่สามนะคะ รถทุกคันค่ะ ทางห้างร่วมกับธนาคารกรุงศรีให้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ขับฟรีกันไปเลยนะคะ ถึง สามสิบ วัน ทุกคันที่อนุมัติวันนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ขับฟรี สามสิบ วันนะคะ หรือว่า หนึ่ง เดือน แล้วก็ดีข้อที่สี่นะคะ รถทุกคันนะคะ ร่วมกับธนาคารกรุงศรีนะคะ แถมฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งหรือว่าประกันภัยรถยนต์ชั้นสองนะคะ ดีข้อที่ห้าดีที่สุดอันนี้ Exclusive เลยสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นลูกค้าออนไลน์ที่อยู่ต่างพื้นที่นะคะไม่ได้อยู่ในส่วนของจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ก็ได้นะคะทั่วประเทศเรามีบริการนะคะดีที่ห้าคือมีรถสไลด์นะคะเอารถคันสวยๆแบบนี้นะคะขึ้นรถสไลด์แล้วก็ไปส่งฟรีถึงที่บ้านลูกค้าเลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อนๆที่สนใจอยากได้โปรโมชั่น ห้า ดี กับสมเด็จง่วนเชียงวันนี้นะคะ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเน้นนะคะโปรโมชั่น ห้า ดี ของเราคือรถที่เป็นรถกระบะนะคะเซ็นสัญญากับธนาคารกรุงศรีนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะก็สามารถได้โปรโมชั่นนี้เหมือนกันวันนี้เปิดโปรโมชั่นวันแรกกับสาขาสามแยกโนนหันนะคะพี่ตุ๋มแล้วก็น้องเหมียวนะคะเดี๋ยววันนี้มีรถมาโชว์สามคันนะคะเป็นรถกระบะสวยๆเลยนะคะใครที่สนใจพิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดส่วนเรื่องรถเดี๋ยวพี่ตุ๋มจะให้น้องเหมียวพาชมนะคะหรือว่าใครที่ยังมีคำถามยังไม่เข้าใจเรื่องโปรโมชั่นสามารถสอบถามพี่ตุ๋มเข้ามาได้เลยนะคะขณะที่ไลฟ์เดี๋ยวพี่ตุ๋มจะอ่านคำถามแล้วก็จะตอบให้เลยนะคะในขณะที่ไลฟ์สดเดี๋ยวสวัสดี คุณออสก่อนเนาะคุณออสบอกว่าอยู่คอนสารคุณออสรอรับโทรศัพท์เลยนะคะหรือว่าคุณออสอยู่ตอนนี้วิ่งเข้ามาได้เลยค่ะจะเอาคันไหนนะคะที่โชว์ตอนนี้ก็ได้นะคะวันนี้โชว์อยู่ที่สามคันหรือว่าจะเป็นคันอื่นก็ได้นะคะ เข้ามาได้เลยที่สาขานะคะ แล้วก็อ๋อคุณออสบอกว่าอยากได้แชมป์ พี อาร์ ดี แชมป์ พี อาร์ ดี มีนะคะเป็น วีโก้เนาะเดี๋ยวอ่าคุณออสรอรับโทรศัพท์พี่ตุ๋มเลยรถคันแรกนะคะสวยๆเลยเป็น Revo Prerunner นะคะ Smart Cab E Plus นะคะ สองจุดสี่ ซี ซี รถปี หกสิบ แต่งมาแล้วรอบคันเดี๋ยวจะให้น้องเหมียวพาชมความสวยงามของรถเชิญเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo Prerunner นะคะ Smart Cab E นะคะ เป็น E Plus นะคะคันนี้เนาะเป็น E Plus สวยๆเลยนะคะคันนี้ นี่นะคะเป็นตัว E Plus ปีหกสิบนะคะคันนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะเป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมข้างในกันนะคะ นี่นะคะข้างในเป็นเบาะกำมะหยี่เนาะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะคะ นี่นะคะใช้งานน้อยมากนะคะนี่นะคะเลขไมล์นะคะใช้งานเพียงแค่ นี่นะคะ แสนนิดๆนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะใครที่ยังไม่มีรถใช้งานนะคะอยากได้รถสวยๆกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ฝากเบอร์โทรเลยนะคะฝากเบอร์โทรแล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับเนาะ นี่นะคะล้อเป็นล้อแม็กนะคะ สวยมากเลยนะคะคันนี้นะคะ สำหรับโปรโมชั่น ห้า ดี นะคะดียังไงนะคะดาวให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะ ดาวให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเนาะ จบจ่ายนะคะออกรถทั่วประเทศนะคะใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะนี่คือดีที่หนึ่งนะคะ ดีที่สองนะคะรับประกันเครื่องยนต์นะคะรับประกันระบบเกียร์นะคะเฟืองท้ายระบบไฟนะคะระบบหัวฉีดนะคะ รวมสิบสามรายการนะคะรอบคันนะคะวิ่งเข้าศูนย์นะคะวิ่งเข้าศูนย์ตามยี่ห้อนั้นๆได้เลยนะคะรับประกันหนึ่งปีนะคะ นี่คือดีที่สองเนาะ ดีที่สามนะคะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะตามราคายอดจัดของธนาคารนะคะนี่คือ ดีข้อที่สามนะคะดีเอ้ยดีข้อที่สี่ เอ้ยอ่านผิดนะคะต้องขออภัยดีข้อที่สามขับฟรีสามสิบวันนะคะขับฟรีสามสิบวันรถทุกคันนะคะอนุมัติร่วมกับ โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกนะคะสิบหกกุมภาพันธ์นะคะ ขับฟรีสามสิบวันนะคะนี่คือดีที่สามนะคะ ดีที่สี่นะคะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะ นี่คือดีที่สี่เนาะดีที่ห้านะคะดีที่ห้านะคะ ดีที่ห้ามีรถสไลด์นะคะมีรถสไลด์บริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเนาะ ฝากเบอร์โทรมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะคะ คันนี้นะคะเป็นคันแรกนะคะ Toyota Revo นะคะ Prerunner Smart Cab E นะคะเป็นตัว E Plus เนาะ สองจุดสี่ ซี ซี นะคะปีหกสิบนะคะคันนี้ สวยมากเลยนะคะค่างวดถูกมากนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะก็ฝากเบอร์เข้ามาเลยนะคะ ค่างวดถูกถูกมากจริงๆนะคะ สำหรับคันนี้ ใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะ พี่บอกค่างวดเลยไหมนี่ สำหรับคันนี้นะคะค่างวด ถูกมากนะคะค่างวดอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะย้ำว่าค่างวดอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเนาะใครที่สนใจนะคะ ฝากเบอร์นะคะรีบๆพิมพ์เบอร์เลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo Prerunner Smart Cab E เป็น E Plus นะคะ สองจุดสี่ ซี ซี นะคะปี หกสิบ นะคะ ย้ำว่าค่างวดอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รีบๆเลยนะคะ รีบๆฝากเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้เนาะ คันนี้นะคะเข้าร่วมกับโปรโมชั่น ห้า ดี นะคะย้ำให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ D ที่หนึ่งนะคะดาวให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้เงินออกรถเพียงแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะ D ที่สองนะคะรับประกันระบบเกียร์เฟืองท้ายระบบไฟระบบหัวฉีดเนาะรับประกันรวมสิบสามรายการนะคะ รับประกันหนึ่งปีเต็มๆเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะข้อที่สามขับฟรีนะคะขับฟรีสามสิบวันนะคะ D ที่สามขับฟรีสามสิบวันเนาะ D ที่สี่ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะ D ที่ห้านะคะ มีรถสไลด์นะคะมีรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ สำหรับใครเนาะที่สนใจฝากเบอร์โทรเลยนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะไม่ได้มีบ่อยนะคะใช้เงินแปดร้อยแปดสิบแปดบาท รับประกันระบบเครื่องยนต์หนึ่งปีเต็มเนาะขับฟรีสามสิบวันฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองมีบริการส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะคะค่างวดเพียงแค่ เก้าพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะคันนี้เนาะ โอเคพาดูคันนี้แล้วไปดูคันที่สองกันเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจคันแรกก็พิมพ์เบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ คันที่สองนะคะ คันที่สองเป็น มิตซูนะคะมิตซู All New Triton Cab นะคะสอง เครื่องยนต์ สองจุดห้า ซีซี นะคะปีหกสองนะคะคันนี้ปีหกสองเนาะ สวยมากเลยนะคะสีดำสวยๆล้อแม็กนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถไปแต่งนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวพาชมข้างในกันเลยนะคะ คันนี้ค่างวดถูกมากนะคะ ค่างวดถูกมากนะคะค่างวดเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะเลขไมล์ ใช้งานน้อยนะคะน้อยมากเลยนะคะใช้งานเพียงแค่ สองหมื่น แปดพันเจ็ดร้อยเก้า กิโลนะคะ คันนี้นะคะ ย้ำว่าค่างวดเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวด เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ ฝากเบอร์เลยนะคะ พิมพ์เบอร์เข้ามาเลยนะคะ ฟอร์ดมีนะคะ ฝากเบอร์โทรเลยนะคะ คุณแดงใบเล่เนาะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ข้างในนะคะ พิมพ์เบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ย้ำว่าค่างวดเพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กยางใหม่ๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ คันนี้เนาะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ เข้าร่วมกับโปรโมชั่น ห้า ดี นะคะ ดีที่หนึ่งนะคะ ห้า ดี ดียังไงนะคะ ดีที่หนึ่ง ดาวให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะ ลูกค้าใช้เงินเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ดีที่สองนะคะ รับประกันเครื่องยนต์นะคะ ระบบเกียร์ ระบบเฟืองท้าย ระบบไฟ ระบบหัวฉีดนะคะ รวม สิบสาม รายการนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง เอ้ย รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ ดีที่สามนะคะ ขับฟรี สามสิบ วันนะคะ ขับฟรี สามสิบ วันนะคะ ดีที่สี่นะคะ ดีที่สี่ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ชั้นสองเลยนะคะ ดีที่ห้านะคะ มีรถสไลด์นะคะ บริการส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ
โอเค โปรโมชั่นวันนี้นะคะ โปรโมชั่น ห้า ดี นะคะ สมเด็จง่วนเชียงร่วมกับธนาคารชั้นนำของประเทศนะคะ ธนาคารกรุงศรีนะคะ มอบความพิเศษให้กับคนไทยทั้งประเทศนะคะ เพื่อจะได้มีรถสวยๆไว้ใช้งานโปรโมชั่น ห้า ดี วันนี้นะคะ ดีที่หนึ่งค่ะ ทุกคันนะคะ ดาวให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคากลางนะคะ อ่า จบจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ ดีข้อที่หนึ่ง ดีข้อที่สอง ทุกคันนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ เฟืองท้าย หัวฉีดนะคะ รวม สิบสาม รายการ เพื่อนๆสามารถนะคะ วิ่งเข้าไปซ่อมที่ศูนย์ รถยนต์ได้ทั่วประเทศนะคะ อย่างถ้าเป็นรถคันที่สองก็เข้าซ่อมศูนย์มิตซูได้เลยนะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ดีข้อที่สามนะคะ รถทุกคันขับฟรีกันไปเลยค่ะ ถึง สามสิบ วันนะคะ ที่อนุมัติร่วมกับธนาคารนะคะ เริ่มวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ นี้นะคะ แล้วก็ดีข้อที่สี่พิเศษค่ะสำหรับประกันภัยนะคะ ฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นสองนะคะ และก็ดีข้อสุดท้ายข้อที่ห้าทางห้างมีรถสไลด์นะคะ เอาไปส่งฟรีนะคะ ถึงที่บ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ ออกรถได้ทั่วประเทศส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ใครที่สนใจก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดเข้ามานะคะ โปรโมชั่น ห้า ดี ดีที่สุดนะคะสำหรับสมเด็จง่วนเชียงร่วมกับธนาคารกรุงศรีนะคะ ไม่มีที่ไหนดีมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ ดาว แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยรับประกัน เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งปีเต็มประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองฟรี และก็ส่งฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ มิตซูบิชินะคะ คันนี้เป็น All New Triton นะคะ สองจุดห้า ซีซี รถปีหกสองนะคะ ค่างวด เจ็ดพัน ตูไม่แน่ใจประมาณ เจ็ดพัน เท่าไหร่คะจำไม่ได้
เจ็ดพัน
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้
เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทค่ะ
อืม คันนี้นะคะ Mitsubishi All New Triton นะคะ สองจุดห้า ซี ซี จี แอล เอ็กซ์ รถปีหกสองนะคะ สวยๆเลย ราคา สี่แสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ดาวเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ค่างวด เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ วันนี้วันเสาร์
ค่ะ
<laughs>
ค่างวดถูกที่สุดเลยนะคะ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท แถมฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ ระบบเกียร์เฟืองท้ายหัวฉีดนะคะ รวมทั้งสิ้น สิบสาม รายการนะคะ ซ่อมศูนย์มิตซู รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะคะ และก็ขับฟรีกันไปเลยถึง สามสิบ วัน อยู่ต่างพื้นที่นะคะ ลูกค้าออนไลน์มีรถสไลด์เอารถไปส่งฟรีนะคะใครที่สนใจ Mitsubishi All New Triton สวยๆ คันนี้ก็สามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดมาได้เลย อ่ะเหมียว เพื่อนๆหายไปดูรถเชิญเลยค่ะ
โอเคนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณแดงใบเล่นะคะ ฝากเบอร์โทรเลยนะคะ ฝากเบอร์โทรเลยนะคะ คันที่สามนะคะ เรามาถึงคันที่สามกันแล้วนะคะ คันที่คันที่สามนะคะเป็น Revo Smart Cab E นะคะ สองจุดสี่ ซี ซี นะคะ ปีห้าเก้านะคะ คันนี้นะคะ สีขาวสวยๆเลยนะคะ สีขาวสวยมากเลยนะคะ คันนี้นะคะเข้าร่วมโครงการ ห้า ดี เหมือนกันนะคะ เข้าร่วมโครงการ ห้า ดี เหมือนกันนะคะ ใช้เงิน ดาวให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ สองข้อที่สองนะคะ ดีข้อที่สองนะคะ รับประกันนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ระบบเกียร์ ระบบเฟืองท้าย ระบบไฟนะคะ ระบบหัวฉีดรวม สิบสาม รายการนะคะ รับประกันไปเลยนะคะ หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะคะ ดีที่สามนะคะ ขับฟรี สามสิบ วันนะคะ ดีที่สามขับฟรี สามสิบ วันเนาะ ดีที่สี่นะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะ ดีที่ห้ามีรถสไลด์นะคะ มีรถสไลด์บริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเนาะ จ่ายเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ พิมพ์เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้เนาะ ค่างวดอยู่ที่ แปดพันสามร้อยหกสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Revo Smart Cab E สองจุดสี่ ซี ซี ปี ห้าเก้า นะคะ เดี๋ยวพาดูข้างในกันนะคะ คันนี้นะคะสำหรับใครเนาะ ที่สนใจนะคะ พิมพ์เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเนาะ บังคับเครื่องเสียงอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ มี เครื่องเล่น เชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ คันนี้ เป็นล้อแม็กเนาะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ อยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ภาคเหนือภาคใต้ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย สำหรับใครที่สนใจก็พิมพ์เบอร์เข้ามาได้เลยเนาะ ย้ำว่าใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ เราร่วมกับธนาคารกรุงศรีนะคะ ย้ำว่าโปรโมชั่นนี้เราร่วมกับธนาคารกรุงศรีเนาะ นี่คันที่สามนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูคันแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาย้อนกลับไปดูคันที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาข้างหน้ากันเนาะ โอเคนะคะ มาดูคันแรกกันแล้วนะคะ คันนี้คันที่หนึ่งนะคะ คันที่หนึ่ง คันที่หนึ่งเป็น Toyota Revo นะคะ Toyota Revo Smart Cab E Toyota Revo นะคะ Prerunner Smart Cab E นะคะ เป็น E Plus เนาะ สองจุดสี่ ซี ซี นะคะ ปี หกสิบ นะคะ คันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ ค่างวดเพียงแค่ เก้าพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำว่า เก้าพัน สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆนะคะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ สวยนะคะ สวยๆเลิศๆนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยๆนะคะ พิมพ์เบอร์เข้ามาเลยนะคะ
โอเค วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์รอรับเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ตุ๋มโทรหานะคะ อีกครั้งหนึ่งกับโปรโมชั่น ห้า ดี สมเด็จง่วนเชียงนะคะ ร่วมกับธนาคารกรุงศรีนะคะ สามารถนะคะได้ทั่วประเทศสำหรับลูกค้าออนไลน์มีความพิเศษสุดๆเลยนะคะ โปรโมชั่น ห้า ดี ดีที่หนึ่งอีกครั้งนะคะ ดียังไง ดีที่หนึ่งคือทางห้างนะคะ ดาวให้แล้วนะคะ ทุกคัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของราคากลาง
ว้าย <laughs> ค่ะ ลมมันแรงนะคะ
อ่ะมาโอเค ดาวให้แล้วทุกคันนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคากลางธนาคารนะคะ แล้วก็ดาวเพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ไม่มีการเก็บเงินเพิ่มนะคะ ดาวเป็นแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ไม่มีการเก็บเงินเพิ่ม แล้วก็ดีข้อที่สองนะคะ รับประกันนะคะ ไอ้ซ่อมศูนย์นะคะ ทั่วประเทศนะคะ รับประกันหนึ่งปีเต็ม รับประกันเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ เฟืองท้าย หัวฉีด รวม สิบสาม รายการนะคะ ซ่อมศูนย์นะคะ รับประกันหนึ่งปีเต็ม ดีข้อที่สามนะคะ ขับฟรี สามสิบ วันนะคะ ทุกคันที่อนุมัติกับธนาคารกรุงศรีขับฟรีกันไปเลยถึง สามสิบ วัน แล้วก็ดีข้อที่สี่นะคะ รับประกันนะคะ อ่ะแถมฟรีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งหรือว่าประกันภัยชั้นสอง แล้วก็ดีข้อสุดท้ายพิเศษที่สุดเลยนะคะ เรามีรถสไลด์เอาไปส่งฟรีถึงที่บ้านลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ <laughs> ตกใจ เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ แฟนๆของสมเด็จง่วนเชียงทุกๆคนเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็เดี๋ยวให้น้องเหมียวฝากช่องด้วยนะคะ น้องเหมียวฝากช่องหน่อย
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามนะคะ อยากติดตามเรานะคะ ก็สามารถติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube นะคะ สมเด็จง่วนเชียงสาขาสามแยกโนนหันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะ สมเด็จง่วนเชียง รอยยิ้มสดใสบริการด้วยใจห่วงใยทุกคนว่าไว้ด้วยคุณธรรมตอกย้ำสิ่งดีๆคืนกำไรสู่สังคม วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ